สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกๆท่าน และพี่น้องที่รับฟังอยู่ในขณะนี้ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมปัญญาจารย์ บทที่ เจ็ด ข้อที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด นะคะ ขอเชิญพี่น้องอ่านพระธรรมร่วมกันกับข้าพเจ้า กยาศิณีคำศรีจันทร์ ได้เลยนะคะ
ข้าพเจ้าเห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้น ในชีวิตอนิจจังของข้าพเจ้า คือมีคนชอบธรรมพินาศในความชอบธรรมของเขา และมีคนอธรรม มีชีวิตยืนยาวในการอธรรมของเขา อย่าทำตัวชอบธรรมเกินไป และอย่าอวดฉลาด เหตุใดเจ้าจะทำลายตัวเองเสียเล่า อย่าอธรรมเกินไป และอย่าทำตัวเป็นคนเขลา ทำไมเจ้าจะไปตายก่อนเวลาของเจ้าเล่า เป็นการดีที่เจ้าจะยึดถือคำเตือนนี้ไว้ เออ และไม่ปล่อยมือจากอีกคำเตือนหนึ่ง เพราะว่าผู้เกรงกลัวพระเจ้าจะพ้นจากทั้งสองเรื่อง ปัญญาให้กำลังแก่คนมีปัญญา มากกว่าผู้ครอบครองสิบคนที่อยู่ในเมือง แน่ทีเดียว ไม่มีคนชอบธรรมสักคนเดียวบนแผ่นดินโลก ที่ทำแต่ความดี และไม่เคยทำบาปเลย อย่าสนใจฟังทุกถ้อยคำที่คนกล่าว เพื่อเจ้าจะไม่ได้ยินทาสของเจ้าแช่งด่าเจ้า
ในพระธรรมปัญญาจารย์นี้ จะพูดถึงเรื่องอนิจจัง พี่น้องคะ พระเจ้ากำลังสอนอะไรเราคะ เกี่ยวกับอนิจจัง ข้าพเจ้า ขอตั้งชื่อหัวข้อนี้ว่า จริยธรรมภายในใจ พี่น้องคะ พระเจ้ากำลังสอนพวกเราว่าให้เรายึดถือพระเจ้า เชื่อฟังพระเจ้า อย่าฟังมนุษย์ เพราะมนุษย์วัดคุณค่าชีวิตด้วยเนื้อหนัง ด้วยชีวิตภายนอก แต่พระเจ้ามองชีวิตของเราภายในจิตใจ หลายคนมองชีวิตว่าคนที่ร่ำรวยเงินทองเขาต้องเป็นคนดี เป็นคนน่านับถือ ข้าพเจ้าคิดว่าเรามองแคบเกินไปไหมคะ พระเจ้าจึงบอกว่าให้เรามองคนที่จิตใจ ถ้าคนคนนั้นเป็นคนมีเงิน และมีจิตใจดี ยิ่งเป็นคนที่มีปัญญา และมีแนวความคิดที่ดี คนแบบนี้แหละ เรียกว่าเป็นคนที่ร่ำรวยจริยธรรม แต่คนที่ร่ำรวย แต่ขาดจริยธรรมในใจ คนคนนั้น คือคนที่ยากจนจริยธรรม พระเจ้าของเราจึงสอนให้เรามองคนที่ชีวิตของเขาว่า ชีวิตเขาเป็นคนแบบไหน อย่าให้ความสำคัญกับมนุษย์มากกว่าพระเจ้า ในพระธรรมปัญญาจารย์นี้ มีทั้งคนชอบธรรม และคนอธรรม พี่น้องคะ ปัญญาจารย์เขียนไว้ว่า มีทั้งคนอธรรมที่พินาศ เพราะความชอบธรรมของเขา และคนอธรรม ที่ยืนยาวเจริญรุ่งเรือง ด้วยความอธรรมของเขา พี่น้องเห็นไหมคะว่า ทั้งสองสิ่งนี้ ทั้งความชอบธรรม และความอธรรม ก็คืออนิจจัง ไม่ได้จีรังยั่งยืน บางครั้งคนชอบธรรม ก็รู้สึกท้อแท้แบบว่า ทำดีไม่ได้ดี ทำไมทำชั่วถึงได้ดี สิ่งเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้นในความเป็นมนุษย์ แต่ทั้งสองสิ่งนี้ก็คืออนิจจัง แต่ในทางของพระเจ้า ลูกของพระเจ้าต่างจากสองสิ่งนี้นะคะ ให้เรายึดหลักพระคัมภีร์ที่ว่าสติปัญญาและความชอบธรรม และจริยธรรม ในพระธรรมปัญญาจารย์ บทที่ยี่สิบ ก็กล่าวไว้ว่า แน่ทีเดียว ไม่มีคนชอบธรรม สักคนเดียวบนแผ่นดินโลก ที่ทำแต่ความดีและไม่เคยทำบาปเลย พี่น้องคะ เห็นไหมคะว่า คนชอบธรรมก็ยังเคยทำบาปเลยค่ะ ในสุภาษิตบทที่ยี่สิบข้อที่เก้าก็ยังกล่าวไว้ว่า ใครจะกล้าพูดได้ว่า ข้าทำให้ใจของข้าสะอาดแล้ว ข้าบริสุทธิ์พ้นบาปแล้ว พี่น้องคะ ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่จะกล้าพูดออกมาเช่นนั้น พระเจ้าจึงสอนให้เรามองคนที่จิตใจ อย่ามองคนโดยรูปลักษณ์ภายนอก คนที่มีปัญญาเท่านั้น ถึงจะรอดพ้นจากสิ่งล่อลวงจากความบาป มนุษย์เราส่วนใหญ่ก็จะมีปัญญาน้อย พวกเราจึงขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญา คนที่มีปัญญาและมีจริยธรรม จะนำชีวิตไปสู่ความสุขนิรันดร์ค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าเองก็เคยได้รับการเตือนจากผู้มีปัญญาว่า ให้เรามองที่พระเจ้า และพระวจนะคำของพระเจ้า มากกว่ามองมนุษย์ค่ะ เพราะว่าความเป็นมนุษย์เราเลยมองมนุษย์ด้วยกัน ให้ความสำคัญกับมนุษย์มากเกินไปกว่าให้ความสำคัญกับพระเจ้า สิ่งเหล่านี้เลยทำให้เราขาดสติปัญญาและจริยธรรม ขาดความสุขในชีวิตค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ พระคัมภีร์ทุกบททุกตอน ที่ข้าพเจ้าได้อ่านและศึกษานี้มีชีวิตค่ะ สอนเราในการใช้ชีวิตให้อยู่ในทางของพระเจ้า ขัดเกลาชีวิตของเรา เสริมสติปัญญาและจริยธรรมในใจของเรา หลายครั้งค่ะพี่น้อง ที่เราใช้ชีวิตแบบพลาดพลั้งไป พระคัมภีร์ก็จะคอยเตือน คอยสอนเรา ให้เรารีบกลับใจใหม่ ขอให้พวกเราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการพระบิดาเจ้า ลูกขอบพระคุณในพระวจนะของพระองค์ และขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานสติปัญญาให้กับพวกเรา และยังนำชีวิตของพวกเราไปสู่ชีวิตนิรันดร์ พวกเราขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ได้วางชีวิตของเราให้สูงขึ้นสูงขึ้น พวกเราอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะ และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ